สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ วันนี้เราจะมาหาไข่มดแดงกันครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะไม่ซื้อไข่มดแดงกินแล้วนะครับ เราจะมาหาสอยไข่มดแดงกินเองกันเลยนะครับคุณผู้ชม ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็หา ถังนะครับ ผมหรือว่าคุนะครับบ้านเฮาเรียกว่าคุนะครับ ผม
แม่นครับ
อ่า แล้วก็มัดติด เชือกฟางนะครับ
เชือกฟาง
ผมอย่างนี้นะครับ ที่อื่นอาจจะใช้กระบุงหรือว่าใช้ถุงปุ๋ยนะครับ เราจะไม่ใช้ถุงปุ๋ยเพราะว่าถ้าไปสอยโดนกิ่งหนามหรือว่ากิ่งอะไรเงี้ยมันจะติดถุงปุ๋ยเลยใช้ถังแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มัดเลยครับผม
นี่พี่เกมผ่าไปแล้ว
อ่าผมผ่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นเซียนหาไข่มดแดงขายเลยนะคุณผู้ชม
เซียน
มัดดีๆมัดมัด อันนี้ไม่ได้มัดอย่างเงี้ย
มัดเลยกะ
มันนี้ไม่ได้ต้องมัดเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมห้อยห้อยประมาณนี้นะครับ ไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไปนะครับอ่าแล้วก็มัดเลยมัดตายเลย มัดติดนี่ นี่
อ๋อ มัดอย่างนี้เลย
มัดเลย อ่า
เยอะเลยนะแถวบ้านผมเต็มเลย
โอเคเรียบร้อย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมสำหรับไม้สอยไข่มดแดงของเรานะครับ อันนี้เราจะไปหาไข่มดแดงที่รังมันอยู่ไม่ไกลไม่สูงนะครับ ผมอ่าขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่เตรียมถาดครับผม
อุปกรณ์พิเศษ
อันนี้เราก็มีถาดนะครับ ถาดเราก็วางไว้เลย เราสอยมานะครับ ถ้าเราสอยมาเราอยากจะให้มดแดงนะครับ ผมขึ้นต้นไม้นะครับ แล้วก็วางใกล้ๆต้นไม้นะครับ เพื่อไม่ให้มดแดงตายนะครับ ผมจะไม่เผาหรือว่าตากแดดนะครับคุณผู้ชม ผมจะให้มดแดงเนี่ยตายออกนะครับ
แต่ว่า
ผมแล้วก็ไปขึ้นต้นไม้ต้นใหม่นะครับทำรังใหม่นะครับ เพราะว่าถ้ามันตายเนี่ยเราเสียดายเนาะแล้วก็มันหลายร้อยหลายหมื่นหลายพันชีวิตนะครับอ่ะขั้นตอนต่อไปน้องนนท์ใส่
เยอะ แป้งมัน
แป้งมันนะครับ ผมแป้งมันนี่จะช่วยให้มดแดงไม่กัดไข่นะครับ
ไม่ไต่ออก ไม่ไต่ออกด้วย
ใช่แล้วอ่ะ
ไม่ให้มดแดงกัดไข่ของตัวเอง
ใช่อาเทใส่เลย
โอ้โหไอ้ด้วยไอ้เหลาไว้ดิ
แหลมปิ้งเลยนะ เทใส่ไปเยอะถ้าไม่ต้องเยอะเกินก็ได้เดี๋ยวเราเอาแค่สองลังนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปต่อไม้ยาวแล้วก็ไปสอยอีกต้นหนึ่ง อ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม นี่ถ้าใส่ลงไปแล้วมดแดงมันก็จะไม่กัดไข่ตัวเอง
ใช่
ไข่มันก็จะไม่แตกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมไป
ไข่ก็จะไม่บวม
ไปเดี๋ยวเรามานี่มาเจอรังมดแดงแล้วคุณผู้ชม
ไหนนี่เลยเหรอ
นี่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 นู่นไปเลย
โอ้
ไปฝั่งนู่น
ไหนอะ
เดี๋ยวจะให้ น้องมิกสอยไข่มดแดงให้ดูนะคุณผู้ชมวันนี้
ทำไม่เป็น
นู่นนู่นนู่นเห็นไหม
นี่ใช่ไหม
สอยง่ายมาก
จ้วงเลย
แต่ไม่รู้ว่าจะมีไข่หรือเปล่าเรามาลุ้นด้วยกันค่อยๆนะครับค่อยๆยังแย่เข้าไปก่อนแย่ให้สุดไม้ไปก่อน ค่อยๆค่อยๆค่อยแย่ไปค่อยแย่ไป
เดี๋ยวมันหล่นหมด
ค่อยๆแย่ไปนะครับ
หมดไต่มาแล้ว
อ่าแล้วเรา ก็เขย่า
เขย่าใช่ไหมพี่
เคาะนั่นเอง
เออนะ
อ่านั่นแหละ เคาะ มามานี่ มาจับ
ผมสอนไม่เป็น นี่ กัดคอผมแล้ว ไข่หล่น
อุ้ยเม็ดใหญ่อยู่นะไข่
เห็นไหมเห็นไข่ไหม
เห็นเห็นติดอยู่ตรงนี้ ทางนี้จะมีไหมเนี่ยพี่เกม
ไม่รู้เลยมันทำใหม่ทำรังใหม่ เราต้องใจเย็นนะครับผมใส่ไข่มดแดง เราจะอันนี้ไม่ได้เราต้องค่อยๆเขย่าให้ไข่ลงมาเรื่อยๆ
น่าจะเห็นนะ
ย้อนแสงใช่ไหม
เพราะว่าโฟกัสมันก็เห็นอยู่ หมด
เกลี้ยง เอาทั้งตัวมดเอาทั้งไข่เลย
ขอดูหน่อยพี่เกม
เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกไป
โอ้มดเต็มเลย
เราก็เทใส่ถาดครับผม
นี่ โห
ทีนี้มันก็จะไต่ออก
เดี๋ยวแม่มดก็จะไต่ออกไป
เขาจะคาบไข่ออกไปไหมพี่เกม
ไม่คาบมันกัดไม่ได้แล้วไง
มันมันแล้วอ่ะ
นี่
โดนแป้ง
ไต่ โดนแป้งมันแล้ว นี่มดแดงก็จะไม่ตายครับคุณผู้ชม ช่วงมีนาเมษานี่แหละคุณผู้ชม
หน้าร้อน ช่วงหน้าร้อน
หน้าร้อนก็จะมีไข่มดแดงอันนี้เราไม่ซื้อกินละเราจะมาหาไข่
มันออกเยอะ อุ้ยนี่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 
มดแดงกินเองนะครับไป
เห็นไหมเต็มเลย
เดี๋ยวเราไปหาต่อนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่าจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนะครับไป เป็นไงใช้ถังสบาย
สบาย
เพราะว่ามันไม่ติด ถ้ามันไปเจอแบบ อ่า ต้นหนามอะไรเงี้ยเวลาเราใช้ถุงปุ๋ยมันจะติด
ใช่
แต่เราใช้ถังอย่างเงี้ยมันเข้าได้ออกได้ไงสบายมันไม่ติดเสียอย่างเดียวอย่าให้มัน ปิ้น
ปิ้น
อย่าให้มันปิ้นถ้าปิ้นแล้วไข่หล่นหมดเลยผมก็หลายครั้งเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยครึ่งถังแล้วคุณผู้ชมไข่ครึ่งถังอะ
ถ้าปิ้นก็เรียบร้อย มันหนัก
แล้วมันเจอเครือเขา
โดน
แล้วเราดึงกลับมา
ปิ้น
บุ้มหมดเลยครับผม ต้นสะเดาครับคุณผู้ชมต้นนี้มีหลายหลายรังเลยนะครับ นี่ ไป
อุ้ย อุ้ยเยอะน่ะ
คอยเขย่าใจเย็นๆใส่ไข่มดแดงต้องใจเย็นครับ
จับดินนหนัก
ไม้เบาสุดแล้วเนี่ยไม้แห้งแล้ว
โอ้โหไอ้ ลอกหลุมเฮ้ย
มองบ่หันน่ะ
นี่ เราต้องเอาแป้งนะครับผมคลุกนะครับผมไม่งั้นมดจะกัดไข่นะครับคุณผู้ชมนี่ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ไข่เม็ดใหญ่เนี่ย
อ่าโอเคครับไปเดี๋ยวเราเอาไปเทใส่ถาดครับผมอันนี้ถาดเมื่อกี้ครับคุณผู้ชมที่เรา สอยข้างบ้านเราอันนี้ได้เยอะเหมือนกันครับ มาเอาใน ถังมาเทเลยครับผมนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้จับ นี่ครับคุณผู้ชม โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแค่ไม่กี่ลังเอง ข้างบ้านเราสองลังแล้วก็ ไอ้ตรงต้นนั้นอีก เราจะไม่ใช้ในการเผาเพราะว่า มดมันจะตายนะครับ
สงสารอุดมสมบูรณ์
โอ้ เท่ากับที่เราซื้อมา หนึ่งกิโลเลยมั้งเนี่ย
สี่ร้อยไหมตอนนั้นพี่เกม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย วันนั้นซื้อมาโลหนึ่งสี่ร้อยคุณผู้ชม อันนี้น่าจะได้สักประมาณ สามสี่ขีด
เอ้าหลายอยู่นะอ้ายครึ่งโลดีกว่า
ถ้า ถ้าแป้งมันออกแล้วอะ
ต้องต้องแบบสะบัดสะบัดใช่ไหมพี่เกม
ใช่เราต้อง
เออเขาเรียกว่าอะไรนะที่ร่อนเนี่ย
เราต้องฝัด
ฟัด
ถ้าแม่มันตายเราจะฝัดง่ายอันนี้แม่มันยังไม่ตายครับเรารอให้แม่หมดก่อน
โหเยอะเหมือนกันนะ
ย้าย ย้ายไปเรื่อยมันจะไม่กัดเรา
เต็มเลย
อันนี้เราสอยเย็นแล้วไงคุณผู้ชมมันไม่ร้อนแล้วไงเพราะว่าถ้าร้อนเนี่ยมันจะออกเร็ว
ต้องเอาไว้กลางแดด
แดดมันไม่มีแล้วมันแม่มันไม่กลัวแล้วแม่มัน แม่มันไม่ยอมหนี นี่ เราต้องจับออกเรื่อยๆยังมียังเป็นไข่อยู่เลยนะคุณผู้ชมเนี่ยไข่สวยมาก นี่เห็นไหม โอ้
อันนี้อันนี้อันนี้คือพญามดใช่ไหมพี่เกมตัวเนี้ย
นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่พญาอันนี้มัน จาก
แม่มัน
จากอันนี้จากง้อมันก็จะกลายเป็นแม่ปื้อ
แม่ปื้อ
เห็นไหม จากไข่จากไข่นี้ ก็มาเป็นอย่างนี้ เป็นง้อแบบนี้ไหนเป็นง้อ เนี่ยตัวง้อมันอ่ะ
นี่ไง
ใช่ง้อแบบนี้แล้วมันก็จะมาเป็นแบบนี้นี่
อ๋อเอ้าแล้วมันไม่เป็นมดแดงเหรอพี่เกม
มันคนละอย่างกัน
อ้าวแล้วมดแดงเกิดจากอะไรอ่ะ
มด มดแดงก็มันมีไข่เล็กอีก
อ๋อเล็กกว่านี้ใช่ไหมค่าไข่มดแดงจริงๆอ่ะ
ใช่ ไข่จะไม่ใหญ่
อันนี้
แต่ไข่ไข่ใหญ่เนี่ยกลายเป็นแบบนี้
แม่ปื้อ
นี่ไข่ใหญ่ เวลามันก็จะกลายเป็นแบบนี้
อร่อยนะ เปรี้ยวๆ
ใช่
นี่
อันนี้ยังตัวอ่อนนะถ้าตัวแข็งนะมันจะเป็นสีเขียว มันพร้อมบินมันพร้อมบินจะเป็นสีเขียว
ใช่ผมเคยเห็นอยู่ ฟัดฟัด
ถ้าคนทำไม่เป็นนี่หลุดมาในไข่อะ
ถาดเล็กอันนี้มันถาดเล็ก แล้วแม่มันยังนี่ด้วย ยังฝัดไม่ได้คุณผู้ชม เพราะว่าแม่มันยังไม่ตาย นี่ ได้เยอะเหมือนกันนะครับผม
เยอะมากนี่
ก็แม่มันนี่ ได้เยอะอยู่เหมือนกันครับผม โอเคครับผมคลิปนี้นะฮะผมกับน้องๆนะครับ ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบเจอกับพวกเราในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ